โอ้หลายพี่น้องหลายหลายหลาย ถ้า ปลูกจักไร่จังสิเบิดพี่น้องว่านี่ หลายหลายจ้า บ่ทันปงจ้ะซุมนี่บ่ทันปงจ้ะ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูกกลับมาฟังนี่จ้ะเพื่อนๆหันมาฟังนี่คือสิบ่เห็นหุง ย้อนแสงจ้ะนี่ฟังนี่จ้ะนี่นี่ฟังนี่ ฟังนี่ก็มีจ้ะ เนี่ยดงดงนี่บ่ทันปงจ้ะดงนี่ ลำมันเพิ่นก็งามจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้าใกล้สิได้ปลูกแล้ว ปลาในหนองเพิ่นชอบกินอยู่จ้ะนี่ กินยอดมันจ้ะ ยอดมันยอดมันจ้า เห็นบ่หลาย เนี่ยดงดงนี่บ่ทันปงจ้ะดงนี่ นี่ ข้างนี้เอามาก่อนจ้ะพี่ โอ้สุดสายตาเลยพี่น้อง สุดสายตาสุดแสงตาเลย โอ้หลายเก็บไว้อย่างหลายเลยเพื่อนๆ ลำมันลำมันจ้า ลำมันมีเยอะแยะเพราะว่าฝนเพิ่นก็ทำท่าทำท่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีลงเม็ดพร้อมจ้ะมื้อนี้ มีลมเม็ดลงเม็ดพร้อมจ้ะปลูกนี่โอ้ คนปลูกนี่รวยมีแต่รวยกับรวยจ้ะมีแต่เฮงกับเฮงมีแต่ปังกับปังจ้ะพี่น้อง นะ อ่าค่ำมื้อนี้ยายลีสิพาเพื่อนๆมาเลาะ มาเลาะป่ามันจ้ะเพื่อนๆป่าลำมันจ้ะเพื่อนๆหลายไร่จ้ะกำลังงามเลยใบเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวยายลีสิมาเก็บไปให้ปลากินจ้ะ เก็บไปให้ปลากินจ้าบ่พี่น้องหลายบ่ เพิ่นปลูกเบิดนี่ก็โอ้ บ่พี่น้องหลายบ่ เพิ่นปลูกเบิดนี่ก็โอ้ ลำมันเพิ่นก็งามจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้าใกล้สิได้ปลูกแล้ว เพราะว่าฝนเพิ่นก็ทำท่าทำท่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีลงเม็ดพร้อมจ้ะมื้อนี้ มีลมเม็ดลงเม็ดพร้อมจ้ะเป็นเงินหลายอยู่นะ เป็นเงินหลายอยู่พี่น้องปลูกเบิดนี่จ้ะนี่ ได้หลายไร่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ ข้างนี้เอามาก่อนจ้ะพี่ โอ้สุดสายตาเลยพี่น้อง สุดสายตาสุดแสงตาเลยจ้ะ ย้อนแสงจ้าเพื่อนๆโอ้เพิ่นมีทางเพิ่นปลูกจ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะเยอะแยะเลยเนี่ยซุ่มนี่เพิ่นเอามาใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ซุ่มนี่เอามาใหม่นี่ท่านนี่ปงจ้ะเนี่ย เยอะแยะจ้ะเพิ่น ปลาในหนองเพิ่นชอบกินอยู่จ้ะนี่ กินยอดมันจ้ะ ยอดมันยอดมันจ้า เห็นบ่หลาย หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูก เป็นตารวยเป็นตารวยจ้าจักมือสิมาเอายอดของเพิ่นอยู่ เอายอดไปให้ปลากินจ้ะ หลายจ้ะหลายคักจ้ะ หลายคักนี่ทางนี้บ่ทันปงจ้ะ ตัวนี้เอามาใหม่ ข้างเลยจ้า ดงมันล่อมล่ำมันจ้ะเพื่อนๆหลายไรจ้ะกำลังงามเลยใบเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวยายลี่สิมาเก็บไปให้ปลากินจ้ะ เก็บไปให้ปลากินจ้า กลับมาฟังนี่จ้ะเพื่อนๆหันมาฟังนี่คือสิบ่เห็นหุง ย้อนแสงจ้ะนี่ฟังนี่จ้ะนี่นี่ฟังนี่ ฟังนี่ก็มีจ้าบ่พี่น้องหลายบ่ เพิ่นปลูกเบิดนี่ก็โอ้ เพราะว่าฝนเพิ่นก็ทำท่าทำท่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีลงเม็ดพร้อมจ้ะมื้อนี้ มีลมเม็ดลงเม็ดพร้อมจ้ะ อ่าค่ำมื้อนี้ยายลี่สิพาเพื่อนๆมาเลาะ มาเลาะป่ามันจ้ะเพื่อนๆป่าลำมันจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าฝนเพิ่นก็ทำท่าทำท่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีลงเม็ดพร้อมจ้ะมื้อนี้ มีลมเม็ดลงเม็ดพร้อมจ้ะอ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกก่อน ย่างเบิ่งซุ่มเลยจ้า ดงมันล่อมล่ำมันจ้ะเพื่อนๆ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูกจ้ะ ย้อนแสงจ้าเพื่อนๆโอ้เพิ่นมีทางเพิ่นปลูกจ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะ เป็นตารวยเป็นตารวยจ้าจักมือสิมาเอายอดของเพิ่นอยู่ เอายอดไปให้ปลากินจ้ะ บ่พี่น้องหลายบ่ เพิ่นปลูกเบิดนี่ก็โอ้ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูกเป็นเงินหลายอยู่นะ เป็นเงินหลายอยู่พี่น้องปลูกเบิดนี่จ้านี่ ได้หลายไร่จ้ะพี่น้องนี่ ปลาในหนองเพิ่นชอบกินอยู่จ้านี่ กินยอดมันจ้ะ ยอดมันยอดมันจ้า เห็นบ่หลายปลูกนี่โอ้ คนปลูกนี่รวยมีแต่รวยกับรวยจ้ะมีแต่เฮงกับเฮงมีแต่ปังกับปังจ้ะพี่น้อง นะ เป็นเงินหลายอยู่นะ เป็นเงินหลายอยู่พี่น้องปลูกเบิดนี่จ้านี่ ได้หลายไร่จ้ะพี่น้องนี่ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูกหลายไร่จ้ะกำลังงามเลยใบเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวยายลี่สิมาเก็บไปให้ปลากินจ้ะ เก็บไปให้ปลากินจ้าให้พี่น้องเบิ่งพาพี่น้องมาชม ปลาลำมันจ้ะ ปลาลำมันจ้าเพื่อนๆนี่ ข้างนี้เอามาก่อนจ้ะพี่ โอ้สุดสายตาเลยพี่น้อง สุดสายตาสุดแสงตาเลย ปลูกจักไร่จังสิเบิดพี่น้องว่านี่ หลายหลายจ้ะ บ่ทันปงจ้ะซุ่มนี่บ่ทันปงจ้ะนี่ ข้างนี้เอามาก่อนจ้ะพี่ โอ้สุดสายตาเลยพี่น้อง สุดสายตาสุดแสงตาเลยลำมันเพิ่นก็งามจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้ะ มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆจ้าใกล้สิได้ปลูกแล้ว เลยจ้า ดงมันล่อมล่ำมันจ้ะเพื่อนๆอ่าซ้ายมือขวามือมีหมดจ้ะ ฟังนี่ย้อนแสง อย่างหลายเลยจ้ะ อ่ามีมีคุ้มนี่ก็มีจ้ะอ้าวกลับมาที่นี่จ้ะ เยอะแยะเลยเนี่ยซุ่มนี่เพิ่นเอามาใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ซุ่มนี่เอามาใหม่นี่ท่านนี่ปงกันเนี่ย เยอะแยะจ้ะเพิ่น เป็นตารวยเป็นตารวยจ้าจักมือสิมาเอายอดของเพิ่นอยู่ เอายอดไปให้ปลากินจ้ะ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูก ปลูกจักไร่จังสิเบิดพี่น้องว่านี่ หลายหลายจ้ะ บ่ทันปงจ้ะซุ่มนี่บ่ทันปงจ้ะเยอะแยะเลยเนี่ยซุ่มนี่เพิ่นเอามาใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ซุ่มนี่เอามาใหม่นี่ท่านนี่ปงกันเนี่ย เยอะแยะจ้ะเพิ่น เพิ่นเก็บลำมันจ้ะเพื่อนๆโอ้หลายพี่น้องหลายหลายหลาย หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูกเยอะแยะเลยเนี่ยซุ่มนี่เพิ่นเอามาใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ซุ่มนี่เอามาใหม่นี่ท่านนี่ปงกันเนี่ย เยอะแยะจ้ะเพิ่นกลับมาฟังนี่จ้ะเพื่อนๆหันมาฟังนี่คือสิบ่เห็นหุง ย้อนแสงจ้ะนี่ฟังนี่จ้ะนี่นี่ฟังนี่ ฟังนี่ก็มีจ้ะ หลายบ่พี่น้องหลายบ่หลายบ่ คนปลูก อย่างหลายเลยจ้ะ อ่ามีมีคุ้มนี่ก็มีจ้ะอ้าวกลับมาที่นี่จ้ะ อ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกก่อน ย่างเบิ่งซุ่มเป็นเงินหลายอยู่นะ เป็นเงินหลายอยู่พี่น้องปลูกเบิดนี่จ้ะนี่ ได้หลายไร่จ้ะพี่น้องนี่ จ้ะ ย้อนแสงจ้าเพื่อนๆ โอ้ เพิ่นมีทางเพิ่นปลูกจันเยอะแยะเลยจ้ะ โอ้หลายเก็บไว้อย่างหลายเลยเพื่อนๆ ลำมันลำมันจ้า ลำมันมีเยอะแยะซ้ายมือขวามือมีหมดจ้ะ ฟังนี่ย้อนแสงปลาในหนองเพิ่นชอบกินอยู่จ้ะนี่ กินยอดมันจ้ะ ยอดมันยอดมันจ้า เห็นบ่หลาย โอ้หลายเก็บไว้อย่างหลายเลยเพื่อนๆ ลำมันลำมันจ้า ลำมันมีเยอะแยะปลูกนี่โอ้ คนปลูกนี่รวยมีแต่รวยกับรวยจ้ะมีแต่เฮงกับเฮงมีแต่ปังกับปังจ้ะพี่น้อง นะ